การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบค่ะ วันนี้ถือเป็นวันแรกนะคะที่ทางรัฐบาลมีให้ลงทะเบียนวันแรกตั้งแต่ 6 โมงเช้าก็ลงทะเบียนได้ทั้ง 5 ช่องทางนะคะ ซึ่งหลายจังหวัดพบว่าลูกหนี้มาลงทะเบียนกันอย่างคึกคัก ปัญหาที่เจอเหมือนกันเลย ก็คือเรื่องของการถูกข่มขู่ทวงหนี้โหด บางรายเนี่ยจ่ายดอกแพงวันละ 20,000 ก็มีนะคะ ซึ่งพี่น้องประชาชนก็บอกว่าดีใจที่ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือ ทีมข่าวโมโน29ลงพื้นที่ดูบรรยากาศการลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบวันแรก ที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี พบว่ามีประชาชนทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง บางรายเนี่ยถึงขั้นร้องไห้ดีใจ ที่รัฐบาลเข้ามาเป็นคนกลางช่วยไกล่เกลี่ยหนี้ให้ แม่ค้าอาหารตามสั่งเปิดเผยทั้งน้ำตาบอกว่า ตนเองมีเจ้าหนี้กว่า 10 ราย รวมเงินต้นประมาณ 70,000 บาท จ่ายดอกเบี้ยวันละ 3,000 บางเจ้าเป็นดอกลอย เก็บรายวัน 60% ยอมรับที่ต้องกู้เงินนอกระบบเพราะว่าค้าขายไม่ดี และติดแบ็คลิสต์เครดิตบูโร จึงต้องกู้เจ้าหนี้ใหม่มาปิดดอกเบี้ยเดิมอยู่เรื่อยๆ ไปฟังเสียงค่ะ
ขายของแต่ละวันก็จ่ายเขาหมด เราก็ไม่มีเงิน ก็เลยต้องไม่พึ่งพวกเขา เพราะว่าเราเข้าไม่ถึงรัฐบาลเขาจะโทรมาด่าโทรมาส่งข้อความ ส่งมาในไลน์ด่าเราอย่างงู้นอย่างนี้ มึงหาเงินมาด่าพ่อด่าแม่เรา หลายอย่าง
เช่นเดียวกับไรเดอร์รายนี้นะครับเป็นหนี้นอกระบบรวมกว่า 200,000 บาท แล้วต้องจ่ายดอกเบี้ยรวมเดือนหนึ่งเนี่ย 15,000 ครับ 15,000 บาทแค่ดอกเบี้ยต่อเดือนนะก็บอกเลยว่าขอบคุณรัฐบาลที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานี้ครับ
เราไม่ไหวแล้วอ่ะเราก็ต้องเข้ามาร่วมโครงการตัวนี้เพื่อที่จะเอาไปคืนหนี้เขาทุกคนอ่ะเป็นหนี้อ่ะก็อยากใช้ทุกคนแต่ไม่มีใครอยากโกงเจ้าหนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะแต่ว่าด้วยการที่ว่าเงินมันไม่ได้ สถานะตอนนี้ทุกคนเป็นแบบนี้ทุกคน
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีระบุภาพรวมหนี้นอกระบบสาเหตุหลักก็คือดอกเบี้ยสูง เจ้าหนี้ส่วนใหญ่มีพฤติกรรมปกปิดชื่อที่อยู่จริง และใช้โปรไฟล์ปลอม ยืนยันจะเร่งจัดการเจ้าหนี้ดอกเบี้ยโหดเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไป
หลังจากรัฐบาลวางบอกมอบนโยบายชัดเจนแล้วการบังคับใช้กฎหมายกับเจ้าหนี้ประเภทที่ปล่อยกู้ตามตลาดต่างๆโดยสวมหมวกกันน็อกไปปล่อยกู้แล้วไปเรียกเก็บเนี่ยอันนี้คงต้องมาดำเนินการอย่างจริงจังตามนโยบายรัฐบาลต่อไป
ขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่นะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่ทีมข่าวก็ไปเจอกับคุณป้าท่านหนึ่งมีเจ้าหนี้รวมกว่า 20 รายครับยอดเงินต้นเนี่ยเหลือ 400,000 บาททุกวันนี้ต้องจ่ายดอกเบี้ยรวมเงินต้นวันละ 20,000 บาทจนคุณป้าบอกเลยว่าโอ้โหแค่จ่ายหนี้เนี่ยหมดเนื้อหมดตัวแล้วแถมยังถูกกดดันข่มขู่โดนทวงหนี้จนกระทบกับการใช้ชีวิตก็อยากให้ภาครัฐเป็นตัวกลางช่วยมาเจรจาไกล่เกลี่ยปรับโครงสร้างหนี้ยืดระยะเวลาผ่อนจ่ายได้ไหมหรือว่าลดดอกเบี้ยให้ได้ไหมไปฟังครับ
เราเป็นหนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราเนี่ยดอกเนี่ยมันท่วมไปหมดละ เราอยากให้มาไกล่เกลี่ยแค่บอกว่าถ้าในกรณีที่ว่าดอกเราเยอะดอกเราท่วมเนี่ยก็ล้นจนไม่รู้จะล้นกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ ก็ขอให้มาเจรจาว่าขอให้หยุดแต่ถ้าอันไหนที่มันยังไม่ถึงเราก็พร้อมที่จะจ่าย แต่ในการจ่ายเนี่ยเราก็อยากจะจ่ายแบบ สักอาทิตย์หนึ่งหนหนึ่งหรือเดือนละ2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีความคิดที่จะโกงจะอะไรเลย
ส่วนบรรยากาศที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชัยนาทมีคุณยายอายุ 70 ปี มาลงทะเบียนเป็นคิวแรกนะคะ เจ้าหน้าที่ได้ฟังข้อมูลแล้วถึงกับอึ้ง เพราะว่ากู้เงินมาแค่ 16,000 บาท จากแก๊งหมวกกันน็อก แต่ต้องส่งดอกลอยวันละ 320 บาทมาเป็น 8 เดือน รวมเป็นเงินกว่า 76,000 บาท แถมเงินต้นไม่ลด ยังมีหนี้เท่าเดิม โอ้โห ฟังแล้วปวดใจ นอกจากนี้นะคะยังมีบรรยากาศที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชลบุรีค่ะลูกหนี้ส่วนใหญ่เจอเจ้าหนี้คิดดอกเบี้ยแพงมหาโหด แล้วก็มีลูกหนี้บางรายถูกเจ้าหนี้ปรับดอกเบี้ยรายชั่วโมง
โอ้โห
ชั่วโมงละ 50 บาทหากจ่ายหนี้ไม่ตรงเวลาโหดจริงๆ
ครับ มันมิติใหม่แล้วนะคิดดอกเบี้ยเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ
ค่ะ
สำหรับช่องทางการลงทะเบียนใครที่มีปัญหาหนี้นอกระบบอยากจะแก้ไขท่านสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ไทยดีหรือไปลงทะเบียนด้วยตัวเองที่ที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขตทุกแห่งนะครับตามหน้าจอดูกันได้เลยหลังจากนั้นกระทรวงมหาดไทยจะใช้กลไกทางปกครองช่วยไกล่เกลี่ยหากอยู่นอกเหนืออำนาจฝ่ายปกครองจะส่งข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันต่อไปครับ
ลงทะเบียนกันได้ทั้งหมด 5 ช่องทางนะคะ